ไปวัดไปวา วันนี้น้องสโหน่พาไป วัดเหมืองแร่ปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี สักการะพระพุทธรัตนศากยมุนีศรีทองผาภูมิ พระพุทธรูปที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือกันเป็นอย่างมาก ดินแดนภูเขาหลังองค์พระคือ เขตแดนเมียนมา วัดเหมืองแร่ปิล็อก ก่อตั้งขึ้นเมื่อ พศ สองสี่แปดสาม โดยคนงานเหมืองแร่ในยุคนั้น เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ชายแดนไทยพม่า ต่อมาวัดได้รับพระราชทาน วิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พศ สองห้าหนึ่งสี่ ขอพร พระพุทธรัตนศากยมุนีศรีทองผาภูมิ ให้เดินทางปลอดภัยผ่าน สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้ง ของปีล็อกอย่างแคล้วคลาดเสริมพลังใจ ให้ชีวิตและการงานก้าวหน้า พ้นทุกข์ชนะอุปสรรค และขอพรให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขตลอดเส้นทางชีวิต อยากให้น้องสโหน่ไปที่ไหน คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ขอบคุณค่ะ